เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
อรอนงค์สิริวชิระผักตอนที่ ยี่สิบเอ็ด
สวัสดีพสกนิกร ทั้งสามกลีบลำดวนที่ชอบไปม็อบ และสลิ่มน้ำเหลืองที่ชอบไปกราบตีนเจ้า ออนอนงเดอะซีรีส์ได้เดินทางมาสู่ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว กูได้เล่านิทานหลอกเด็กให้ฟังเพลินๆ เพราะต่อไปเรื่องพวกนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ที่สาบสูญหากไม่เล่ากันตอนนี้ก็จะมโนเหมือนช่องวังหลวงวังลับหรือช่องอัศวะรักอัศวะเรือน มโนขนาดทำคลิปพาดหัวไว้ว่า มาชมความสง่างามของพันตรีหญิงออนอนงค์สิริวชิระผัก มึงเห็นความปลอมไหม พาดหัวว่ามาชมความสง่างาม อีฮวก กูอยากจะอ้วก พาดหัวเหมือนกับว่าเป็นราชนิกูล ชนชั้นสูงพาดหัวเหมือนว่าเป็นเจ้าหญิง ส่วนไอ้คนเข้าไปชมก็เพ้อพอกัน ประสาทแดกพอกัน นามสกุลตระกูลนี้เป็นทอมจ้า บางคนก็เป็นดี้ แต่บางคนก็เป็นผู้หญิง แก๊งนี้ชอบดัดฟันชอบทำศัลยกรรม เวลาไปเมืองนอกโพสต์แต่รูปส้มตำเพราะอยากกินปลาร้าจนแทบจะลงแดงตาย บางคนพอกลับมาไทยก็ไปก๊งเหล้ากันริมเจ้าพระยา อีฮวก เสือกพาดหัวว่ามาชมความสง่างาม ส่วนไอ้ตัวแม่ตัวหัวหน้าแก๊ง อาจารย์ปวินก็ไม่ยอมปล่อยรูปภาพลับออกมาอีก ไม่รู้จะเก็บไว้นานแค่ไหน แต่ก็นะ อาจเป็นไม้ตายของอาจารย์ก็ได้ พวกมึงกับกูก็รอต่อไปเถอะอาจารย์ปวินอาจขี้สงสารเกินไป ยังมีคุณธรรมค้ำคออยู่ หากปล่อยไป อาจมีคนอยากฆ่าตัวตาย วันนี้กูจะมาเล่าเรื่องของสังวาลย์ สิริวชิระผัก เพิ่มเติมจากตอนที่แล้ว ที่ได้เปิดเผยชื่อเล่นกันไปแล้ว และหน้าตาตอนฝึกทหาร เปรียบเทียบกับภาพที่ถ่ายในห้องน้ำโรงแรมการแต่งหน้าเป็นเวทมนต์อย่างหนึ่ง ที่ซ่อนรูปโฉมที่แท้จริงของผู้หญิงเอาไว้ เหมือนการใส่หน้ากากนั่นล่ะ การที่กูจะแยกหน้าสดกับหน้าฉาบเครื่องสำอาง มึงคิดเองเถอะว่ากูต้องเพ่งพินิจพิเคราะห์พิแคะนานแค่ไหน วันนี้กูจะมานำเสนอรูปภาพอีกรูป เอา แหกตาดูกันซะ อย่าสวดมนต์ไล่ผีล่ะ นี่รูปคน นี่คือแม่สังวาลของท่านประธานหอยหลอด ชายหอยชอบแบบนี้ ได้เห็นขาอ่อนกันก็วันนี้ล่ะ หาชมที่ไหนไม่ได้แล้ว อีกอย่าง อย่าด่าว่ากูไปขุดรูปกระเทยต้นกรุงรัตนโกสินทร์มาโกหกพวกมึงนะ นี่รูปผู้หญิง มองดีๆ เห็นความสังวาลหรือยัง ปกติเห็นกันแต่มุมที่มีไฝแถวคาง วันนี้ไม่เห็นไฝ ยิ่งดูยากเข้าไปอีก นอกจากพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นละที่จะจำได้ แต่กฎทุกอย่างบนโลกมีข้อยกเว้น และคนทุกคนมีจุดอ่อน เพราะงานนี้ กูเสือกจำได้ว่านี่คือสังวาล ข้อที่หนึ่งเนื้อหนังตาจะเยอะ ข้อที่สองปีกแก้มร่องแก้มชัด ข้อที่สามสันกราม ข้อที่สี่สร้อยรูปหัวใจที่ใส่ประจำตัวตลอด แสดงว่ารักสร้อยเส้นนี้มาก เอา จ้องดูสร้อยสิว่าเหมือนสร้อยของใคร สำหรับคนที่มาใหม่ ให้ไปหาตอนเก่าๆดูนะ ตอนสร้อยรูปหัวใจ แล้วก็จะเห็นประวัติและที่มาของสร้อย ใช่แล้วล่ะ สร้อยนี้ช่างคล้ายกับสร้อยของออนอนงเหลือเกิน ราวกับว่าซื้อมาแจกทั้งกองร้อย ตามคำทำนายในตำนาน ของเฟซบุ๊กคนไทย ยู เค ได้เล่าขานไว้ว่า ท่านประธานหอยหลอดจะแจกสร้อยให้สาวๆ เอ๊ะ หรือว่าคำทำนายนั้นจะเป็นจริง กูมองทางซ้ายดูสังวาล มองทางขวาดูออนอนง แล้วก็มองทางซ้ายอีกรอบ อีฮวก รูปไม่ชัด ขยายรูปจนพิกเซลแตกแล้วแตกอีก แตกยิ่งกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ที่รัฐบาลมันชอบเอามาโม้ว่าอีสานแห้งแล้ง แตกยิ่งกว่าหน้าไอ้ตูบตอนปู่ไบเดนไม่เชิญร่วมประชุมประเทศประชาธิปไตย แตกยิ่งกว่าหน้าแม่แห่งชาติตอนท่านประธานรดน้ำเช็ดพระแก้วใส่หัวเมียน้อย นั่งดูมาสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ดูไม่ออกว่ามันรูปอะไร เห็นแค่ว่านี่คือสร้อยรูปหัวใจ คืองี้นะ กูจะบอกอะไรให้ แม่สังวาลคนนี้ รักท่านประธานมาก มึงแหกตาดูสร้อยซะก่อน พกไปทุกที่ แทบจะทุกภาพที่กูเห็น ต้องมีสร้อยเส้นนี้ตลอด โอ้แม่เจ้า หรือจะเป็นรักแรกของสังวาล หรือจะเป็นคนที่เธอมอบพรหมจรรย์ให้ หรือจะเป็นเทพบุตรหน้าเหี่ยวเหมือน Beauty and the Beast ก็สุดแล้วแต่มึงจะมโนกันนะ ช่างซื่อสัตย์เหลือเกินนะ แม่สังวาลของชายหอย รูปนี้กูต้องตัดองค์ประกอบอื่นๆออก เพื่อกันเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ระดับคุณธรรมของกูก็ไม่ได้ต่ำเท่า ไอ คิว โปรดิวเซอร์ช่องส่องเป็ดนะ กูเปิดซีรีส์เรื่องใหม่คือช่องส่องเป็ด เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเปรตสามตัวที่บุกเข้าไปทำสงครามกับวัดต่างๆทั่วประเทศ ดังนั้นสมองกูต้องแยกประสาทให้ออกว่าตอนนี้กูเล่าเรื่องอะไร หากกูเผลอเอาเรื่องช่องส่องเป็ดมาบ่นแถวนี้ มึงก็อย่างงงล่ะ เอา มาฟังเรื่องของแม่สังวาลอีกเล็กน้อย โดยการนำภาพที่ทุกคนคุ้นตากันอยู่แล้วมานำเสนออีกรอบ นั่นคือภาพยกแขนในตำนาน ดูแล้วก็เหมือนออนอนงนะ แต่หนังตาแบบนี้ ก็เป็นแม่สังวาลผู้ซื่อสัตย์นั่นล่ะ และสิ่งหนึ่งที่กูจะเปิดเผยก็คือ คนที่ยืนข้างๆนั้น คือคุณหญิงฐานิดาสิริวชิระผัก คนด้านขวานะจ๊ะ กูเห็นคนแขวนรูปนี้เอาไปทำคลิปมากมาย แต่ไม่มีใครวิเคราะห์วิแคะเลยว่า บริวารรอบข้างแม่สังวาลเขาคือใคร วันนี้ก็ฟันธงให้เลยว่าคือฐานิดา ลักษณะของฐานิดา จะมีปากที่ยื่นเหมือนปากซูเนโอะ กูได้ทำการเทียบภาพหน้าให้ดูแล้ว เป็นหน้าด้านข้าง แต่หากนำหน้าที่หันตรงๆมาเทียบ มึงก็จะเห็นความละไม้ขึ้นมา จะใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่น กูก็ดูออก สังวาลและฐานิดา ก็น่าจะสนิทสนมกันทีเดียว เพราะมีภาพร่วมเฟรมไปเที่ยวด้วยกัน คืองี้นะ สาวๆเขาจะมีเพื่อนสนิทแตกต่างกัน ก็เหมือนพวกมึงนั่นล่ะ แม้เรียนห้องเดียวกัน แต่เพื่อนบางคนมึงก็ไม่คุยด้วย เพื่อนบางคนมึงก็สนิทขนาดไปนอนบ้านได้ อันนี้ก็เหมือนกัน การฝึกทหารนั้นไม่ได้สบายนะต้องปวดแข้งปวดขา ก่อนจะโดดร่มก็กลัวแทบจะฉี่ราดกลางอากาศ กว่าจะเป็นคุณหญิงนั้นไม่ได้นั่งนั่งนอนนอนนะจ๊ะ ไหนจะกลัวโดนทำรงวินัยอีก ไม่ต้องเรียนสูงแบบด็อกเตอร์โอเอหลานไอสัตว์ตาย จบราชภัฏจบเทคนิคจบปตรี แล้วมาฝึกห้าหกเดือนติดยศทหารแล้วทำตัวเป็นขี้ข้าที่ดี แค่แปดปีก็ได้เป็นคุณหญิงพร้อมยศพันตรีพันโท เห็นสองสาวนี้ไหม มาจากอีสานบ้านนอกคอกนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ พอได้เข้าเวียงวังคลังนาก็เปลี่ยนฐานะไปตลอดกาล ยิ่งได้คลินิกจัดฟันและทำศัลยกรรมมายกเครื่อง ก็แจ่มจรัสประภัสสรด้วยเครื่องราชสายสะพาย ส่วนพวกเพนกวินหรืออานนท์ออกมาเรียกร้องจนติดคุก ได้ข้อหาล้มล้าง เรียนหนังสือเก่งมากได้กินข้าวคุก ส่วนอีกฝั่งเรียนปานกลางได้กินข้าววังหลวง แถมตอนนี้ได้นอนโรงแรมสี่ดาวในเยอรมัน ก่อนจากกันไป อยากให้ทุกคนช่วยกันมองที่ขนคิ้วของสังวาลด้วย ว่าทำการสักสามมิติหรือว่าแรงเงาจนเข้ม จากการประเมินด้วยสายตาของกู เหมือนจะเห็นแนวขนคิ้วเก่าแบบลางๆ แล้วยกแนวคิ้วขึ้นไปเล็กน้อย จากนั้นก็ทำการฝนสีคิ้วให้หนาทึบผิดธรรมชาติ รูปนี้ชุดของนางมีความเปียก ผมมีความเปียกแบบหมาดๆ เหมือนคนเล่นน้ำตกหรือลำธาร แล้วแวะขึ้นมากินขนมกับเพื่อนๆ แต่คิ้วไม่จางสีไม่ตก กูก็ไม่เก่งเรื่องคอสเมติกซะด้วยสิ อยากจะถามพี่มดดำที่สักคิ้วถาวร ก็อยู่คนละเซิร์ฟเวอร์กับกูอีก สังวาลน่าจะทำศัลยกรรมอย่างน้อยสี่อย่างนะ หนึ่ง จัดฟันตามธรรมเนียมนิยมของทหารหญิงราชวัลลภ สอง ทำคิ้วถาวร สาม ยกหนังตาเพราะกูเห็นรูปก่อนเข้าวงการ รูปหนังตาของนางจะเหมือนรูปหมวก มึงลองวาดรูปหมวกที่มีปีกนะตรงปีกสองข้างนั่นละคือหนังตาของนาง โอยอธิบายไม่ถูกเหมือนกันไม่ใช่หมอ สี่ จมูก กูคิดว่าน่าจะมีความบี้ความแบนความแหมบแบบสาวอีสานส่วนใหญ่ แต่พอแต่งหน้าแล้วก็อาจฝนสันให้คม หรือไม่ก็ให้หมอยัดแท่งซิลิโคนแก้ไขถาวรเลย ทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องศัลยกรรมนี้ กูก็เดาเอาเอง แต่เป็นการเดาที่อ้างอิงมาจากออนอนง เพราะน้องนงนางเอกของซีรีส์นี้ ก็ทำศัลยกรรมเช่นกัน ลาไปก่อนนะ ซีรีส์ยังไม่จบนะ กำลังนอนคิดอยู่ว่า จะเล่าเรื่องจันจิราสิริวชิระผัก ข้อมูลมีแล้วนะจ๊ะ แต่ยังไม่ว่าง ติดพันซีรีส์ช่องส่องเป็ดอยู่ กลอนกวีไม่ได้แต่งเลยกู ม็อบก็เงียบเหลือเกิน เพราะเป็นธรรมชาติที่ก่อนการเลือกตั้งม็อบจะแผ่ว แม้แต่บก.ลายจุดยังออกมายอมรับเรื่องความแผ่วของม็อบ ส่วนเรื่องยืนไม่ยืนในโรงหนัง มึงจะถ่ายรูปมาลงกันทำไม มิงลองไปรอบที่สลิ่มน้ำเหลืองแห่กันมาดูบ้างสิ มึงจะกล้าถ่ายรูปไหม ใครจะรักเจ้ารักหอยรักก้อยรักนุ้ยมันก็ใจของเขา มึงจะเกลียดเจ้าเกลียดหอยเกลียดก้อยแต่รักนุ้ยมันก็ใจของมึง ประเด็นมันคืออะไรถ่ายรูปมาข่มกันไปกันมา มึงเป็นเด็กอนุบาลหรือเด็กป สอง ที่พอโดนเพื่อนผลักต้องผลักคืนหรา แทนที่จะเอาเวลาไปหาข้อมูลการทุจริตโครงการต่างๆ มึงอ่านหนังสือพิมพ์ประชาไทยเยอะๆด้วย กูก็งงกับพวกมึงนะสามกลีบลำดวนบางคน ส่วนพวกสลิ่มน้ำเหลือง ที่ให้เปิดเพลงระหว่างฉายหนังก่อนหนังจบสิบนาที มึงเป็นอะไรมากหรือเปล่า มึงจะยัดเยียดให้คนเขายืนตรงให้ได้เหรอ อันนี้ก็ประสาทแดกคลั่งเจ้าจนเป็นบ้า แน่จริงมึงเปลี่ยนรูปในเพลงเป็นรูปพระเจ้าตากสิ กูรับรองยืนกันทั้งโรงหนัง เรื่องแค่นี้ เสือกแก้ปัญหากันไม่เป็น ไอ้เสร่อ
จบตอนออนอนงค์สิริวชิระผักตอนที่ ยี่สิบเอ็ด
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี